ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือครัวคุณต๋อย ผมบอกเลยนะครับว่าเมนูที่จะสอนท่านในวันนี้เป็นเมนูหนึ่งซึ่งท่านต้องลองทำเอง มันเป็นอะไรที่น่าทำจริงๆ
อ่า
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
หนูก็ไม่เคยเนี่ยอ่าอ่านี่ก็แห้วหนูก็
ก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
แบบว่าเอ้ย
เอ้ย
อ่ะเฮ้ย
แห้ว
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 เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนสมหวังแล้ว
อื
อ๋อ
ม อย่าไปสนชีวิตเราแห้วไว้ดี เพราะ
อ่า
อ่า
ว่าแห้วมันมัน
อ่
อ่า
อย่าไปคิดในแง่ว่าแห้วอย่างนั้นต้องคิดว่าแห้วมันมัน
า อืม
อ่า
มันต้องคิดอย่างนั้นเข้าใจไหมตอนนี้วันนี้บอกเมนูนี้น่าทำมากๆเลยเพราะเมนูนี้มันคือ
อ่า มันมัน
กล้วยหอมซีฟู้ด
ครับผม
ไอ้กล้วยหอมมาทำซีฟู้ดเนี่ยนะทำไงร้านนี้ก็ทำได้ร้านนี้ก็ชื่อน้องเนยซีฟู้ดเปิดมาแล้วเกือบยี่สิบปี
ฮะ
คนที่คิดเมนูนี้ก็เป็นเจ้าของร้านและเจ้าของร้านเราก็ถามเมื่อก่อนออกรายการว่าคิดมาได้ยังไงคิดจากไหน ผมนอนนอนตื่นขึ้นมาก็อยากกินกล้วยหอมซีฟู้ด คิดเอง
จริงเหรอ
คิดเองจริง
คือเอาเอาซีฟู้ดเอาพวกกุ้งอะไรเงี้ย
ๆเออ
มาผสมกับกล้วยหอม
มาลวกกล้วย
เออ
ทำยังไงอ่ะ
อะไรวะ
เขาคิดได้ท่านผู้ชมแล้วมันเหมือนตอนมาเสนอเราเราก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะคืออะไร
พอกินเข้าไป มันอร่อยท่านผู้ชมก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมทำแล้วทำได้จริงๆเขาบอกหมดเกลี้ยงเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอิทธิพงษ์ทองสินชัยเลาหะ จากร้านน้องเนยซีฟู้ดครับ พี่อิทธิพงษ์เชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของร้าน
ครับ
คุณอิทธิพงษ์ มันนอนนอนไปแล้วตื่นมาใช่ไหมเฮ้ยทำกล้วยหอมซีฟู้ดดีกว่า
คือ ฮะ
มันมาจากไหนอ่ะ
เป็นความคิด คืออยากลองดูอะฮะอาหารมันควรจะต้องพัฒนาลองดูครับ
โอ้ ใช่
อ๋อ
มันมันมันอยากลองเข้าใจพี่แต่กล้วยหอมกับซีฟู้ดมันคนละทางเลยนะ
มันไม่เข้ากันเลยอ่ะ
เออ
มันมันน่าจะเป็น
นั่นเราคิดไง
อ่ามันมัน
อ่าอ่า
นั่นเราคิด
เป็นฟิวชั่นนะฮะเดี๋ยวนี้อ่าฮะเป็น fusion food
แต่เป็น fusion food ผมเคย พูดในรายการหลายครั้งเลยว่าใครก็ตามจะทำ fusion food ต้องมีความเก่งในการทำอาหารหลักอาหารเดิมอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าท่านไม่มีแล้วจะทำ fusion food ท่านจะทำไม่ได้เพราะท่านจะไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรท่านเชื่อหรือไม่เชื่อกล้วยหอมเนี่ยโดยปกติแล้วนะ
ครับ
กับกุ้งเนี่ยมันกินด้วยกันได้อยู่แล้ว รสมันกลืนกันอยู่แล้วมันจริงๆอยู่แล้วอ่ะสังเกตสิถ้ากล้วยหอมกับกุ้งกับอาหารทะเลนะกับอาหารทะเลกับปูรสมันกลืนมันไปทางเดียวกันรสมันไม่ได้ต่อสู้กัน
อ๋อ อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วเขาก็เลยจะมาสอนเราว่าทำอย่างไรก่อนอื่นเลยร้านน้องเนยซีฟู้ด
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่สวนเซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพระรามสองครับเราอยู่ในสวน
สวนเซ็นทรัลปาร์ค
ครับ
อยู่ในสวนเลย
อ๋อ
อยู่ในสวนเลยครับเรามีร้านเดียวอยู่ในสวนเลยครับ
ครับ ครับ อยู่ในสวนเลยอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม
พระรามสอง
พระรามสอง
สอง
ครับ
โอ้เข้าไปเห็นเลยพอรถวนก็จะเห็นแล้วเป็น
ใช่
ครับใช่ครับ
ทะเลสาบใหญ่ๆ
ใหญ่มากแล้วร้านเขาอยู่ริมทะเลสาบเลย
ครับ
อ๋อ
เออตอนแรกเขาจะให้ไปอยู่กลางทะเลสาบ
ไม่ได้
แล้วแบบโอ้มันไปลำบาก
ไม่ได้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 
มันไปลำบาก
เราเราจะไป
เออ
เนี่ย
ลำบากด้วย
เออ
หนูบอกเลยนะว่าถ้าเขาทำอันนี้ได้อะไรนะเขาเรียกกล้วย
กล้วย
กล้วย
หอม
หอมซี
หอม
กล้วยหอม
ซีฟู้ด
ฟู้ด
ซีฟู้ด
ครับ
นี่หนูก็กำลังจะคิดเมนู fusion food เหมือนกัน
อะไรอะไร
อะไรครับ
แล้วกินอะไร
อะไร
เป็นเอ่อ ชูชีกล้วยบวชชี
ทางด้านโน้นมีคนต้องการอยู่ครับไปไปทางด้านโน้นเลยนะครับ
ก็อยากจะทำ fusion food
โอ้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำอย่างไรแล้วมันอร่อยเด็ดขาดขนาดไหนท่านผู้ชมเชื่อผมเถอะมันน่าทำและเมนูนี้ถ้าอยู่กันบ้านแล้วก็อยู่กับลูกๆเต้าๆทำได้เนอะ
หาทานง่ายครับทานง่ายทำทำง่ายครับ
ถ้าสนุกสนาน ทำก็ง่ายทานก็ง่ายไปชมกันเลยครับเนี่ยร้านท่านผู้ชมน่าไปไหม
ครับ
น่าไปจริงๆอยู่ริมทะเลสาบเลยคุณณวัฒน์และเท่มากร้านใหญ่โตมโหฬาร
ฮะ ครับ
และนี่คือเมนูทั้งหมดที่จะใช้ทำ
นี่เป็น ใช่ครับวัตถุดิบมีอยู่เท่านี้ครับ
ครับเราจะเริ่มต้นจาก
ไม่เยอะ ตีไข่แดงครับเป็นทำครีมสลัดก่อน
กี่ฟองครับ
ฮะแปดฟองครับ
เอาเฉพาะไข่แดงแปดฟอง
ครับน้ำตาล หกช้อนครับ
น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ ครับหกช้อนโต๊ะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูเขาสอนทำครีมสลัด
ตีง่ายๆเลยครับแล้วก็เติมค่อยๆเติมน้ำมันสลัด
ตีตีง่ายๆค่อยๆเติมน้ำมันสลัด
ประมาณสามร้อยซีซีครับ
น้ำมันสลัดที่ค่อยๆเติมเนี่ยทั้งหมดสามร้อยซีซี
ต้องค่อยๆเติม ครับให้มันอิ่มตัวให้มันอิ่มตัว
ตีให้มันเข้ากัน เขาเรียกว่าตีให้มันอิ่มตัว
ฮะ ช้าๆค่อยๆเติมครับ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย
ฮะจะ ข้นอย่างนี้เลย
จริงๆใช้เวลาตีนานเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณสามนาทีครับฮะ
สามนาทีมันมีเครื่องตีนะท่านผู้ชม
ครับต้องมีเครื่องตีครับอันนี้เป็นกุ้ง
แล้วเราใช้กุ้งอะไร
เราใช้กุ้งแชบ๊วยทะเลครับ
กุ้งแชบ๊วยทะเลเอาไปนึ่งนะฮะท่านผู้ชม
เอามานึ่ง ครับนึ่งนะครับ
นึ่งให้สุก
แล้วก็มาหั่นหยาบ
แล้วมาหั่นหยาบนึ่งให้สุกแล้วหั่นหยาบ
ฮะ หั่นหยาบครับ
ครับผมนี่ครับ
แล้วก็เป็น แห้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใจเย็นๆนิดหนึ่งนี่นึ่งให้สุกแล้วหั่นหยาบแล้วก็แห้ว
ฮะแล้วเป็นแห้วแห้วต้มต้มกับ
แห้วต้มน้ำตาลป่ะ
ใบเตยครับ ใส่น้ำตาลนิดนึงครับฮะ
แห้วต้มน้ำตาลใบเตยนะครับเอาไปต้มให้สุก
ครับ ต้มแล้วหั่นหยาบเหมือนกัน
แล้วมาหั่นหยาบอย่างนี้เหมือนกันนะครับเราก็จะได้แห้ว
ครับ แล้วก็กุ้ง
หั่นหยาบกุ้งหั่นหยาบ
ฮะ
ครับ
แล้วก็มีเนื้อปู
แล้วก็มีเนื้อปูนะครับ
อ่าเนื้อ เนื้อปูครับเนื้อปูเรา
เนื้อปูที่เราใส่
ใช้เนื้อปูก้อนครับ
ครับประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าครึ่งกิโลครับตอนหนึ่งสูตร
ครึ่งกิโลแล้วกุ้งอ่ะ
ฮะ กุ้งก็ครึ่งกิโลครับครับ
ครึ่งกิโลเหมือนกันกับน้ำมันสลัดเมื่อสักครู่นี้
แค่ สูตรสูตรสูตรเมื่อกี้ครับ
สูตรนี้ทั้งหมดเนี่ยใช้อย่างนี้นะครับแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับพอดีครับ คลุกให้เข้ากันครับอันนี้จะเป็นการเตรียมแป้งฮะ
อ่ะเราได้แล้วนะเราได้แล้วนะคราวนี้เราทำอะไร
อันนี้เป็นแป้งสำหรับชุบก่อนทอดครับ
ครับ
อาจจะเป็นแป้งแป้งทอดสำเร็จรูป
แป้งทอดสำเร็จรูป
ใส่ไข่ใส่น้ำน้ำครับ
เนี่ยนะท่านผู้ชมนะเอาแป้งมาตีใส่น้ำให้เข้ากันแล้วก็ต้องใส่
ตีก่อนครับฮะครับแล้วก็ใส่ไข่
หนึ่งฟอง
ฟองครับ
ให้มัน
คนคนให้เท่ากันครับฮะแล้วสีจะสวยขึ้นแล้วก็ผิวแป้งจะนุ่มขึ้นครับ
อ่าสีมันจะ สีสวย นี่คราวนี้เราเลือกกล้วยหอม
กล้วยหอมเราจะใช้กล้วยหอมสวนหามๆ
ครับใช้กล้วยซออ่าเอาหำหาม
ครับจะไม่ หามหามครับ
หั่นครึ่งแล้วก็หั่นสี่
หั่นหั่นสี่ครับ
ครับผมนี่ครับ
อันนี้คือการเตรียม
ครับ
จะเป็นการห่อ
นี่นะครับเราเตรียมไว้
การห่อก็คล้ายๆแป้งปอเปี๊ยะอันนี้เป็นแป้งปอเปี๊ยะสำเร็จรู้ปครับ
แป้ง โอ แป้งปอเปี๊ยะสำเร็จรูปเลยเอามาตั้งเอาเอานี้
จะสะดวกกว่า อันนี้เป็นเนื้อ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 ไส้มันครับแล้วก็ใส่ด้วยกล้วยหอมแล้วก็ห่อห่อเหมือนปอเปี๊ยะครับแต่ไส้นี่จะเยอะ
ครับ นี่ นี่ ครับใส่ไส้เยอะๆแล้วก็เอา
ครับ ครับ ทาทาด้วยแป้งแป้งตัวชุบอะฮะมันจะเป็นตัวกาว
ครับ ครับแป้งชุบเมื่อกี้ที่เรานั่นเอามาทามันเหมือนปิดกาวไงท่านผู้ชมมันก็จะอยู่เพราะมันติดกันแล้วนะครับเอาแป้งแล้วก็ไข่เมื่อกี้ที่เราตี
อ่าครับ ครับ ใช่ครับ ฮะ
เนี่ยวิธีทำก็ทำอย่างนี้ใส่หนึ่งช้อนประมาณหนึ่งช้อน
ทำทำไม่ยากครับช้อนประมาณช้อนช้อนช้อนข้าวเนี่ยฮะ
ครับครับรวยจัดก็ใส่สองก็แล้วแต่
ใส่ซองเดี๋ยวจะห่อไม่ได้ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวห่อไม่ได้เอาเอาที่ใส่แล้วห่อได้อะใส่พอดีนะฮะไม่ใช่รวยจัดแล้วก็เมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่
เดี๋ยวมันห่อไม่ได้ครับ ใส่พอดีครับ ชุบชุบแป้งตัวตัวที่เราเตรียมไว้ฮะ
ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
ครับ
นะครับแล้วเอาไปชุบ
ฮะให้มันนุ่มแล้วก็ชุบ
เกล็ดขนมปัง
ชุบเกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปังอีกนะฮะอีกหนึ่งทีท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ
อีกทีครับ
มันมันผมนึกว่าผมอยู่ในฝรั่งเศสจริงผมนึกจริงๆผมนึกว่าผมกินกล้วยหอมทอดจริงๆ
ฮะ
เนี่ยแล้วก็ชุบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับเสร็จแล้วตั้งกระทะไฟเป็นไงครับ
ไฟต้องปานกลางครับ
ปานกลางอย่าร้อนจัดนะ
ฮะปานกลาง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวครีมสลัดข้างในมันจะละลายหมดครับ
อ๋อไฟปานกลางค่อยๆทอด
ครับค่อยๆทอดครับ
เอาจนดูมันเป็นสี
สีสีเหลืองครับแล้วก็ตัวแป้ง setting ตัวหน่อยหนึ่งก็พอละ
เป็นอันใช้ได้แล้วเป็นอันใช้ได้แล้วเสร็จ
ครับใช้ได้ครับ เพราะไส้ทั้งหมดมันสุกหมดแล้ว
อ่าเมื่อมันสุกหมดแล้วนี่เสร็จแล้วเอามาหั่นครึ่ง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เสิร์ฟได้
เสิร์ฟเลยครับ
เสิร์ฟเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชมครับกล้วยหอมซีฟู้ดครับ
อ่า
น่ากินไหม
ชอบมาก
น่าทำไหมอ่ะ
เออสร้างสรรค์น่ะ
น่าน่า
ผมว่าอันนี้อันนี้เด็กๆชอบเลยนะ
ชอบครับชอบ
ไม่ยาก
แล้วก็ครอบครัว
มากครับ
ไม่ยาก
ทำได้เลย
แล้วเชื่อไหมว่าไปเนี่ยเด็กๆเนี่ยใครก็ตามต้องทานเมนูนี้เป็นเมนูของว่างก็ได้เป็นเมนูของคาวก็ได้กันแล้วแต่
ครับ
ครับ
แล้วก็เวลาทานก็จิ้มกับน้ำบ๊วย
ใช่
ตัวนี้ต่างชาติชอบ
นะฮะ ใช่ฮะแต่แต่ต่างไทยไทยก็ชอบ
ครับ เขากลับ
ไทยๆก็ชอบครับพี่
ไทยก็ชอบไทยก็ชอบ
ครับ
กล้วยนะครับใช้กล้วยหอมที่หำๆหน่อย
ฮะ อืม
ห้ามครับ
อย่าให้สุกมาก
ฮะสุก
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเรามันจะเละไป
มันจะเละ
มันเละแล้วจะเหมือนจากข้าวเม่าทอด
นะครับส่วน
เออทำไปทำมาจะกลายเป็นข้าวเม่าทอด
ฮะฮะฮะ ใช่ครับ
ต้องระวังนะฮะและสัดส่วนอย่างอื่นนี่บอกชัดเจน
อ๋อถ้ากล้วยสุก
บอกชัดเจน
มากเลย
ฮะ
ครับ
ครับ
มันชอบตรง
ทำได้เองครับที่บ้านครับ
มันชอบตรงไหนรู้ไหมมันเท่ากับวันนี้อยู่ๆมาสอนท่านทำน้ำสลัดด้วย
อ่าใช่ครับเป็นเบสของของการทำครีมสลัดทุก
อ่า
ใช่เนี่ยมันเป็นอยู่ๆวันนี้ท่านได้ทำน้ำสลัดได้เรียบร้อยไปเลยแล้วเอามาเนี่ยแล้วมากินเด็กๆชอบน้ำสลัดอยู่แล้ว
อย่างครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เวลาที่กินนะฮะผักที่ใช้แหนมเนี่ยจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ก็ต้องใช้
จะราดน้ำสลัดนิดหนึ่งครับ
นะ
ครับผม
แล้วก็กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
ใช่ครับ
นะฮะ
แครอท <coughs> แล้วก็ผักกาดขาว
ใช่ไหม
ครับ
ผักกาดหอมขอโทษ
ใช้เวลา
เชิญด้านนู้นเลยครับพี่
โอ้ยเฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ย
เชิญครับเชิญครับ
เอ้ย
อะไร โอ้โห เฮ้ยคุณทำไมไปดูแขก
เอาอย่ารอ
คือวันนี้ขอโทษคุณผู้
คนอย่างนี้
ช้า
ชม
นี่ต้องทาน
อืม
จริงๆคือ
ร้อนๆนะฮะ
นี่ฮะ
มันโอ้โห
อุ้ยนี่ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ก็ร้อนเนี่ยเพิ่งทอดเลยเพิ่งทอดเมื่อกี้อ่ะนี่ฮะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูให้ดูตอนที่ตอนที่เนี่ยด้านในเห็นไหมฮะ
อ่า
นี่คือไส้เขานะฮะที่ผ่าเข้ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับที่มี กล้วยมีทุกอย่างอยู่ข้างในนี้หมดนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับหนึ่งกล้วยหนึ่งใบนะครับก็ผ่าครึ่งออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้
เออ
โอ้โห
อู้คุณยังไม่ได้จิ้มน้ำเลย
คุณจิ้มน้ำยัง
ลืมอ๋อไม่อ๋อเอาก่อน
อ๋ออ๋อ
ขอกระดาษแผ่นครับ
ขอกระดาษแผ่นหนึ่งครับ
อืม
อือหือเลยฮะคุณ หอมมากเลยหอมกล้วยหอมกล้วยหอมหอมกล้วยหอมทอด
พี่ พี่ยังไม่จิ้มก็อร่อย
เหรอ
เพราะมีน้ำครีมอยู่ข้างใน
คุณ เฮ้ยคุณอย่าพูดภาษานี้กับผมคุณต้องพูดภาษาฝรั่งเศส ผมฟังไม่รู้เรื่อง อืม
ช่องพอดีเฟฟังซัว โนจิ้มกรอบร่อย พี่ว่าไง
แห้ว ชอบ อืม
ได้กินแห้วเลยนะ
ยังไงก็แล้วแต่
ได้กลิ่นว่าหอมมาก
กล้วยหอมก็ยังชูรสกับแป้งข้างนอก
เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
กล้วยหอมกับแป้งไปด้วยกันแป้งแป้งแป้งห่อกับกล้วยหอมส่วนข้างในจะมีแห้วแล้ว
ไปด้วยกันได้ครับ
อืม
ก็ครีมสลัด
ครับ
อืม
ที่ออกมาชัดส่วนที่เหลือเนี่ยนัวๆรวมกันไปเป็นซีฟู้ดนะครับ
อืม อืม
แต่เด้งๆก็คือ
คุณผู้ชมครับ
ครีมสลัดกับแห้วข้างใน
อืม
มันเข้ากันแบบ ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อจริง
ลองทำดู
เดี๋ยวผม พอดีมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาบอกว่าคุณอ้อช่วยลองแบบมีน้ำจิ้มหน่อยมันเป็นยังไงเมื่อกี้คุณอ้อลองแบบไม่มีน้ำจิ้มแล้วมันก็โอเค
อ๋อ อืม อืมผัก
อ่ะ เอส เอ็มเอส
โอ้โ
แรกผ่านไป
อืมผักอืมผักอืมผัก
ห
อืมผักแล้วอร่อยมาก
อ๋อ มี เอส เอ็ม เอส มาอีกอันอันหนึ่งนะฮะ
อืมอืมอืม
เอส เอ็ม เอส บอกว่าถ้าเกิดสมมติหากล้วยหอมไม่ทันกล้วยหักมุกได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันไม่หอมครับ
อร่อยอร่อย
อืม
อันนี้ผมแนะนำว่าเป็นอาหารทานเล่น
อืม
ทานเลย
นะครับแล้วก็เหมือนกับวางไว้เป็นจานแรกโก้ๆก่อนดินเนอร์
อืม
แล้วเรียกเพื่อนบ้านมานะฮะมานั่งทานนู่นทานนี่กัน
อืม แล้วพอทานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไม่ทานดินเนอร์
ทานไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่จุกแล้ว
จบเลย จุกเลยเชิญครับ
ใหญ่มากเชิญฮะ
ครับครับ
อืม เด็ดไหม ชอบใช่ไหม
คือบอกเลยว่ากล้วยหอมนี่แบบอบอวลอยู่ในปากแล้วแบบ มันเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมเข้ากันมากๆ
อืมอืม
ผมไม่รู้สึกว่าน้ำครีมสลัดที่มันอยู่ในกล้วยอ่ะมันมันจะเด่นไปกว่า
อืม
ภาพรวมทั้งหมด
ไม่เด็ด
ผมว่าอันนี้มันเป็นอีกอีกแบบหนึ่งถ้าใครชอบทานปอเปี๊ยะทอดลอง
มันนวลหมดเลย
อืม
แบบพักยกสักหน่อยมาลองแบบนี้ก็
มาลอง
ใช่ใช่
อีกแบบหนึ่ง
อร่อยจริงๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอิทธิพงศ์ขอบคุณร้านน้องเนยซีฟู้ดขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดมันเป็นเมนูที่น่าทำมากตอนแรกก็เอามาเสนอก็อย่างที่บอกอืมจะดีเหรอพอดูเสร็จเรียบร้อยมันดีจริงๆก็เลยเอามาเสนอทำกันนะครับจะมีความสุขทั้งครอบครัววันนี้เราทั้งห้าลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อร่อยครับอร่อย อร่อยอร่อย กินหวานอย่างไรให้เหมาะสม
คิดให้ดีก่อนที่จะหยิบทุกๆอย่างมากินหนึ่งวันไม่ควรกินน้ำตาลเกินวันละหกช้อนชา
อ๋อนี่แสดงว่าผมกินน้ำตาลมากไปเนาะ
อืม
คุณกินวันละประมาณสิบครสนะฮะ
กุ้งผัดพริกหยวกครับ น่าทำไหม
เออ กลมกล่อมมืออาชีพพริกก็ยังคงกรอบมีกลิ่นพริก
โอ้โห
ค่ะ
เพราะเสน่ห์ของพริกหยวกยังไงมันต้องได้กลิ่นนี้
เนี่ย
พริกก็ไม่เผ็ดด้วยค่ะ
ใช่ไหมอย่างสบายสบายยัง
ค่ะใช่
รอพริกไม่เผ็ดเหรอครับผม
ไม่เผ็ดค่ะ